สวัสดีครับ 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 ผมเจมส์ JZB นะครับผม คือมีคนเนี่ยถามมาเยอะว่าไมค์ที่ผมใช้เนี่ยมันเป็นไมค์ยี่ห้ออะไรนะครับผม อ่ะไหนๆวันนี้เราก็ว่างจากการทำคลิปและผมก็เพิ่งเสร็จจากยิมด้วยนะครับ ผมก็จะมาบอกว่าไมค์ที่ผมใช้เนี่ยมันเป็นยี่ห้ออะไร แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูสตูดิโอใหม่ JZB นะครับ คือต้องพูดกันว่าผมยังไม่ได้ประกาศเลยนะว่าตอนนี้ผมย้ายสตูดิโอแล้วนะครับ เราเปลี่ยนฉากใหม่เปลี่ยนทุกอย่างใหม่ในการพากย์เสียงหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าไมค์ใหม่ที่ผมใช้แล้วก็คอมพิวเตอร์ผมเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมสเปคขนาดไหนในการตัดต่อในการพากย์เสียงเดี๋ยวไปดูกันฮะ ตอนนี้ผมขอขับรถกลับบ้านก่อนแล้วกันนะครับ
A few moments later.
โอเคครับ ตอนนี้เราถึงบ้านกันเรียบร้อยเลยฮะ ก็เดี๋ยวจะพามาดูสตูดิโอใหม่นะฮะ เฮ้ย ว่าไงเจ้าหมา นี่ ลักกี้ โอ้โห เปิดปั๊บวิ่งเลย เอ้ย ลักกี้แต่ผมเลี้ยงหมาไว้สองตัวด้วยนะครับ เป็นพิกบูกับหมาบ้านนะฮะเอ้ยเฮ้ยเข้าบ้าน เข้าบ้าน เข้าบ้าน เฮ้ย ลักกี้คุยเลย ลักกี้เข้าบ้าน ไม่ กูไม่เข้า กูจะเดิน เฮ้ย ลักกี้เข้าบ้านเร็วๆ ไม่ กูจะเดิน ลักกี้เข้าบ้าน เข้าบ้านลูก เข้าบ้าน เข้าบ้าน อย่ากินของมั่วเร็ว เอามาไงเฮงลูก เฮงลูก เอ้ย ลักกี้ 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 ไอ้สัตว์ ลักกี้ อือหือไปละ เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สตูดิโอของ JZB นะฮะ มา มาตากล้องไป เดี๋ยวพามาดูสตูดิโอใหม่นะครับ นี่ Welcome to my room bitch นะครับผม pan เลยครับ pan กล้องเลยฮะ คือต้องพูดกันว่าครั้งก่อนเนี่ย ใครจำสตูดิโอเก่าผมได้บ้าง สตูดิโอเก่าผมเนี่ยคือมันจะเป็นสีดำทั้งฉากเลยนะครับผม แล้วปัญหาก็คือว่าสตูดิโอนั้นน่ะมันอยู่ในห้องนอนของผมเว้ย ตอนผมนอนเนี่ยผมหายใจไม่ออก คือมันเก็บเสียงได้ดีนะเว้ย แต่มันหายใจไม่ออก เราเลยย้ายสตูดิโอใหม่นะครับ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยสาเหตุที่ย้ายมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องหายใจไม่ออกนะครับ กูไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าที่นั่นเลยย้ายไปที่นี่นะครับผม คราวนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบใหม่เลยครับ อันนี้เราใช้เป็นแผ่นไม้ลายรูกลมนะครับ ก็เป็นแผ่นเอามาเจาะเจาะนะครับ สามารถดูดเสียงได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องไฟนะครับ ครั้งก่อนเนี่ยคือผมติดไฟไว้ดวงเดียวไง แล้วมันน้อย แต่มารอบนี้ครับ กูติดแม่งครบทุกองศาเลยสัตว์ มันต้องสว่างอย่างนี้ปุ๊บ อ้าวไอ้เหี้ยเปิดผิด เออ นี่ เป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชม สว่างชิบหายวายวอด มันช่างจ้าซะเหลือเกินยิ่งกับหลอดนีออน คุณผู้ชมครับ นี่คือสไปเดอร์แมนนะครับผม อ่า เป็นสไปเดอร์แมนโทบี้แม็กไกวนะครับผม เออ น่าจะอ่านว่าโทบี้แม็กไกวนั่นแหละนะครับผม สไปเดอร์แมนตัวนี้ครับ ผมซื้อมาจริงๆเนี่ย ราคาก็ไม่พูดแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวกูโดนตบ <laughs> เดี๋ยวกูโดนแม่ตบนะ ซื้อมาทำไมแพง นี่คือคอลเลกชันที่ผมมีอยู่นะครับ ตากล้องมาเลยจ้ะ มาเลย เข้าเข้ามาเร็วๆดิตากล้อง เออ นี่ตบหัวตากล้องโชว์ นี่ เห็นไหม หนู pan ให้มันแบบ ต้องให้สอนด้วย เออ นี่ นี่คือ Game of Thrones นะครับผม ส่วนนี้ก็คือเป็นดิวโดนะครับ ไม่ต้องถามว่าทำไมกูมาตั้งไว้นะฮะ แม่งเท่ดีนะครับ แล้วก็มีดราก้อนบอล มีซันจิ มีแบทแมนนะครับ ที่ดราก้อนบอลเพราะว่าชอบนะครับผม นี่โล่เงินนะครับ อย่าถามถึงโล่ทองเพราะกูยังไม่ได้นะครับ แล้วก็หนังสือนะครับผม บางคนถามว่า เฮ้ยพี่มึงอ่านหนังสือด้วยเหรอ เออ คือเห็นกูปัญญาอ่อนติ๊งต้องกูอ่านหนังสือนะครับผม ส่วนข้างล่างนะครับ เป็นเดดพูลครับผม แล้วก็ เอ่ออีกอันนึงอ่าไม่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 เอาขึ้นไปเอาขึ้นไปอันนี้อันนี้ไม่พูดอันนี้ไม่พูดโอเคทีนี้เรามาคุยเรื่องสเปคคอมกันบ้างนะครับบางคนถามว่าทำไมต้องมีหน้าจอคอมสองจอนะครับหนึ่งเพราะว่าผมใช้เอ่อตัดต่อนะครับผมให้มันแบบว่าดูได้สองจอคือจอเนี้ยเราตัดงานอยู่อีกจอนึงแล้วก็ ดูได้นะครับผมสมมุติว่าเราตัดต่องานอะไรเงี้ยเราก็สามารถลาก ลากไฟล์อะไรเงี้ยเข้ามาอยู่ในหน้าจอนี้ได้นะครับอ่ามันจำเป็นต้องมีสองจอนะครับสำหรับคนที่ใช้ตัดต่องานหรือ cast เกมนะครับผมแนะนำเลยว่าต้องมีสองจอนะครับผมก็ตามงบเลยครับมีเท่าไหร่ก็จัดเท่านั้นนะครับส่วนสเปคคอมที่คนถามโอ้ยเชี่ยไฟช็อตผมใช้เป็น Core ไอ เจ็ด นะฮะกล้องเข้าไปใกล้เลยจ้ะเข้าไปใกล้เลยอ่านะครับผมนี่เห็นไหมคอมพิวเตอร์ผมและความพิเศษของคอมผมคือผมติดไว้อย่างหนึ่งเว้ยนี่เดี๋ยวผมปิดไฟแป๊บหนึ่งเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นแสงไหมครับ เห็นแสงไหมครับอ่านะครับผมถามว่าติดติดทำไมนะฮะเออกูติดทำไมเปลืองตังค์แม่งไม่ได้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับสเปคคอมผมใช้เป็น Core ไอ เจ็ด นะครับผม สามจุดหกศูนย์ จี เอช แซด นะครับแรม สิบหก จิก การ์ดจอเป็น GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งพันหกสิบ หก จิก นะครับผมอ่านะฮะนี่คือสเปคคอมของ JZB ที่ใช้ตัดต่องานนะครับถามว่าเล่นเกมอะไรแรงๆได้ไหมเล่นได้แน่นอนครับแทบทุกเกมใหม่ๆเล่นได้ครับแต่เอาจริงๆซื้อมาสักแพงเนี่ยกูก็ไม่มีเวลาเล่นเกมหรอกกูมาตัดต่องานกับพากย์เสียงมากกว่านะครับมามาที่ไฮไลท์เด็ดเราเลยแล้วกันนะครับ ไมค์ตัวนี้ครับเป็นไมค์ที่ใช้พากย์เสียงปัจจุบันของ JZB นะครับชื่อยี่ห้อนะครับ เอส อี เอ็กซ์ วัน นะครับคืออันนี้นะเว้ยเป็นไมค์ตัวหนึ่งที่ผมแนะนำเลยนะครับว่าค่อนข้างดีเก็บเสียงได้ดีมากครับต่างจากไมค์ตัวเก่าที่ผมเคยใช้และเป็นไมค์ที่นักพากย์ท่านหนึ่งเขาแนะนำมาด้วยนะครับคือจะบอกว่ามีน้องคนหนึ่ง inbox มาถามว่าพี่ไมค์พี่ยี่ห้ออะไรผมอยากซื้อไปใช้พากย์เสียงผมก็บอกไปว่า เอส อี เอ็กซ์ วัน ครับน้องเขาเอาไปค้นหาใน Lazada ไม่เจอครับขึ้นมาเป็น sex toy นะครับเพราะฉะนั้นไมค์นี้อย่าไปหาซื้อใน Lazada หรือ Shopee นะครับผมไปซื้อตามเว็บนะครับเออนี่ก็คือสตูดิโอของ JZB นะครับเป็นสตูดิโอใหม่นะครับแจ่มแล้วก็ใช้ไรกว่าเดิมนะครับผมอีกเรื่องครับตอนนี้เรามีข่าวมาประชาสัมพันธ์นะครับผมมาของมา ปั๊บนี่เห็นเปล่า อ้าวไอ้เหี้ยผิดด้านห้าบาทสิบบาทก็เล่นเสื้อ JZB ครับผมเป็นไงนี่เสื้อ JZB มีข้างหลังด้วยนะเว้ยนี่เห็นปะ JZB Studio นะครับมีวางจำหน่ายแล้วนะครับในราคาสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับตอนนี้เปิดเป็น Pre-order นะจ๊ะขายถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมนี้นะครับและจะปิดรอบขายแล้วนะครับไม่มีลายนี้อีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นรีบโทรเข้ามาตอนนี้เลยครับผมซื้อตอนนี้แถมฟรีปากกาด้ามหนึ่งไม่ใช่ไอ้บ้านะฮะสนใจรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ ลากันไปก่อนครับคุณผู้ชมใครที่รอตามผลงานพากย์อยู่นะครับเดี๋ยวได้ชมกันแน่ครับผมจัดมหากาพย์สิบอันดับแล้วก็คลิปนู่นนี่นั่นพากย์นรกพากย์ไทยโอ้เตรียมตัวจัดเต็มแน่ครับกับช่อง JZB นะครับวันนี้ก็ปีใหม่แล้วเนาะก็ไม่ได้มาเปิดกล้องอะไรแบบนี้นานมากก็สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคนขอให้ร่างกายแข็งแรงนะครับอะไรที่ไม่ดีของปีที่แล้วเนี่ยก็โยนทิ้งไปมาเริ่มต้นใหม่กันนะครับสวัสดีครับเสื้อ JZB เปิดให้ pre-order แล้วนะจ๊ะใครสนใจก็เข้าไปดูได้ที่ Facebook Page JZB Studio นะครับ